อะไรเนี่ยไม่เอาลูกไม่อะไรนะมันคืออะไร
อันนี้ยูปี้มังฝรั่งเปา
เหรอ โอ้
เยลลี่กัมมี่
เยลลี่กัมมี่โอเคครับ
ลูกอม
อมอะไรอ่ะ
ลูกอมแตงโม
โอเคครับแตงโม อะไรอีกอะ
แล้วก็ ไส้กรอกแคแบร์
โอ้ไส้กรอกแคแบร์โอเคครับ อ๋อ
หนอน แม่เพิ่งซื้อมาให้หนู
อะไรอ่ะไหนดูดิอะไรอ่ะ
หนอนแม่เพิ่งซื้อมาให้หนูมาก่อนเลย
อ๋อหนอนโอเคครับ
โพลี่
อืม
ชิดเซ็กอาราบิก
อืม
กระเป๋าแคชเชียร์
โอเค
กระเป๋าแคชเชียร์นี้มันมีอะไรด้วยนะที่เปิด
อย่าไปแกะอย่าไปแกะยังไม่ได้จ่ายตังค์ไอ้ตุ๊ด
มีที่เปิดฝาด้วยนะ
เอาเก็บที่ลูก
และด้านหลังก็คือมันจะมีรูปภาพ
โอเค
ประกอบกัน
โอเค
ตรงนี้นะประกอบมาง่ายมากเลยนะ
โอเคเก็บที่ลูกเก็บที่ โอเคครับ
อันนี้คือโดเรมอน
โดเรมอนอะไรครับ
โดเรมอนระบายสีอันนี้มันนุ่มๆมากเลย
โอเคครับโดเรมอนนุ่มๆครับ
อันนี้มัน
น้องหมู มันคืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ไหนดูที่อะไรมันคือขนมอะไร
โดเรมอนเจอร์
ไหนไหนไหน โอเคโรลเลอร์โคสเตอร์ เอาเปล่า
เอ้า
เอาก็เอาไป
มีการ์ตูนด้วยอ่ะ
ไหนไหนหนองโพอยู่ตรงไหนลูก
นี่ไง
นี่หนองโพอยู่ตรงนี้นี่หนองโพหนองโพช็อกโกแลตนะลูก
อันนี้คือนมนี้ ขอเอานม หนูกินนมช็อกโกแลตมาแล้ว
ก็นั่นแหละเอาไปเก็บไว้พรุ่งนี้เช้าไงเอาเปล่า โอเคครับหนองโพ
อันนี้มันไม่ใช่ อันนี้
โอเคครับนมหนองโพ
มันเลื่อนไม่ได้